สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ ก่อนอื่น ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเสมอมานะคะ ถือซะว่าเป็นค่าครูให้เราเนาะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ดีๆมาคุยกันนะนะคะ มันเป็นดวงรวมนะคะเพื่อนมันไม่ใช่เป็นดวง ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะก็ขอให้คุณ รับฟังไปแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่ฟังแล้วมันเครียดนะคะ มันไม่ดีต่อใจคุณน่ะ ก็ขอให้คุณแบบปลดปล่อยมันไปอะนะคะ อย่าเก็บเอามาเป็น อารมณ์อะนะคะ ถือซะว่าฟังเพื่อความบันเทิง ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราขออนุญาตเปิดดวง ของท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ไพ่สิบเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant ราชินีจันทร์นะคะ ธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิก ไพ่อัศวินถือคทาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้าลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังเรื่องราวเอาเนาะ มันอาจจะแบบว่า หมายถึงไงคะมันมัน ก็ไม่ไม่ได้สามารถจะตรงกับ ทุกท่านทุกคนอะนะคะ ถือซะว่าเข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ วันนี้เรามีคอนเทนต์นะคะ หัวข้อว่า ในสายตาของบุคคลรอบข้างนะคะ หรือคนที่คุณรักอ่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตเช็คพลังงานท่านก่อนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอเหตุการณ์ สิ่งใดบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอก วันนี้ก็เป็นไพ่สำรับใหม่เช่นกันนะคะ ไพ่แปดเหรียญ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำงานนะคะ หมกมุ่นหน้าที่การงานคือการเงินมาก่อนเรื่องอื่นเป็นรองอะนะคะ เป็นคนที่อยากจะสร้างฐานะให้ตัวเองอะมีฐานะอนาคตที่มั่นคงก่อนนะคะ อาจจะแบบ รักเป็นรักเป็นรองนะคะ การเงิน มาก่อน แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวนะ อยากจะทำให้ คนในครอบครัวมีความสุขนะคะ เนี่ยถ้าใครได้คุณเป็นแฟนเนี่ยโอ้โหแสดงว่าแบบ ค่อนข้างจะ สมหวังอะ่ะ คือถ้าเป็นครอบครัวแล้วคุณก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขอะ่ะ คือรักใครรักจริง คุณเป็นคนค่อนข้างที่มีเซนส์ อาจจะเป็นลูกรักแห่งจักรวาล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เซนส์แม่น นะคะ ชอบทำบุญ เป็นคนที่บางครั้งอาจจะแบบมีอายุแล้วอาจจะดูหน้าตาเป็นเด็กนะคะ มี passion ทุกอย่าง ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรแล้วคุณจะแบบว่าไม่ อาจจะตัดสินใจช้าหน่อยลังเลหน่อย แต่ใช้ คือ ทำให้มันสำเร็จอะนะ เป็นคนค่อนข้างที่ขยัน มีความอดทนสูง มี passion ทุกเรื่องนะคะ ไพ่ The Devil แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นก็อยากอยู่ใกล้นะ พูดง่ายๆว่าสวยหล่อดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็ฐานะการงานการเงินมั่นคงด้วย ใครเห็นก็ตกหลุมรักคุณนะคะ อยากเข้าใกล้คุณนะคะ อยากแบบอยากเป็นเพื่อน อาจจะแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาในด้านความรักความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะเป็นถ้าแบบว่าเป็นเพื่อนก็อยากมีคนอยากเข้ามาคบหาสมาคมกับคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ เพราะว่าคุณน่ะ ไม่ว่าการพูดการจาลักษณะท่าทางความจริงใจของคุณน่ะ คนเขาก็อยากแบบว่าเข้าหาคุณน่ะนะคะ เป็น The Wheel of Fortune เป็นกงวงล้อแห่งโชคชะตา ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นกับคุณนะนะคะ เนี่ย ทุกอย่างมันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ มันเป็นผลบุญผลกรรมตามแต่งที่เคยทำมานะคะ มันอาจจะเป็น จากอดีตชาติที่เคยทำมา หรือว่าชาติปัจจุบันนะคะ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปเสมอนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันไม่มีความบังเอิญนะคะ ที่ไพ่จะสื่อที่ไพ่จะบอกเนี่ยนะคะ ถ้า ในเกี่ยวกับคนที่เขามองคุณรอบข้างน่ะ รอบเขาบอกว่าทำไมคุณน่ะ เป็นคนที่ว่ามาทำอะไรทำไมก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณ บางคนน่ะอาจจะถึงขั้นอิจฉาคุณเลยก็ได้ว่าอยากเก่งเหมือนคุณจัง ทำไมคนคนนี้มีความสามารถ หลายด้านหลายสิ่ง คือแบบว่าจับต้องทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด อาจจะไม่ได้มีอาชีพอย่างเดียว คุณอาจจะมีอาชีพเสริมของคุณ งานที่คุณประจำอ่ะก็มีอยู่แล้วแต่คุณก็มีอาชีพเสริม หลายอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะคือในหัวคุณเน่ะเป็นคนค่อนข้างที่มีการค้าอย่างที่เราบอกตอนต้นใช่ไหมคะเป็นคนที่แบบชอบสร้างอนาคตนะคะไม่อยาก คืออยากให้ครอบครัวบั้นปลายชีวิตมีความสุขคือไม่อยากลำบากอยากให้คนในครอบครัวนะคะลำบากถึงคุณจะเหนื่อยถึงคุณจะหนักขนาดไหนสำหรับคุณแต่คุณก็ทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักและครอบครัวคุณอันนี้คือ ลักษณะตัวตนของคุณนะนะคะ โอเคแล้วเราจะถามไพ่นะคะว่า คนที่ คุณรักกันนะคะ หรือว่า คนรอบข้างเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ไพ่หนึ่งถ้วย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเสมอไม่ว่า ทางใดก็แล้วแต่ คือแทนที่แบบรูปร่างหน้าตาดีแล้วทำงานเก่งขยันอดทนแต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ว่าจะพูดง่ายๆเจอเหตุการณ์ใดๆนะคะคุณก็เอาอยู่เสมอเห็นไหมคะ เนี่ยคนคนนี้ยืนอยู่ในน้ำนะเห็นไหมคะเขาก็ยังถือถ้วย นะแสดงว่าคุณน่ะเป็นคนที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเสมอแล้วก็ชอบความท้าทาย ในถ้าในด้านการงานนะนะคะคุณแบบ อาจจะต่อจะทำงานสื่อสารทางด้านออนไลน์ก็ได้เนาะคุณก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะยืนในน้ำข้างบนนี่เป็นบก แทนที่จะยืนอยู่บนบกให้สบายๆแต่ทำไมเอายืนยืนไปแช่น้ำให้มันเปียกก็เปรียบเสมือนว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเขาทึ่งคนเขาทึ่งในตัวคุณมากว่า แบบแทนแบบสวยดูดีหล่อดูดีแล้วนะเก่งมีเงินมีทองแถมยังแบบว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคยังจะหางานเสริมทำนะคะก็ประสบความสำเร็จ คือไม่ว่าเหตุการณ์ใดขึ้น มันอาจจะแบบว่ามีช่วงแบบว่าวิกฤตบ้างแต่คุณก็ไม่เคยท้อคุณก็ยังมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำของคุณไปอ่ะ นะแทนที่ว่าบางคนก็อาจจะว่าทำไมฐานะก็ ดูดีแล้วทำไมทำงานเยอะทำอย่างกับมีหนี้ มากมายแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นลักษณะบุคลิกนิสัยของคุณคุณอาจจะอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบว่า ไม่แบบเหมือนขอโทษนะคะเหมือนเคยจนเนาะอาจจะไม่ได้ว่าจนมากมายแต่หมายถึงค่อนข้างที่ต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเองอะพอปัจจุบันพอคุณเริ่มมีอายุมีงานการทำคุณก็จะขยันทำงานคิดว่าเพื่ออนาคตข้างหน้าไม่อยากลำบาก ลำบากวันนี้ภายภาคหน้าจะได้สบายอันนี้ตามที่คนเขาดูลักษณะตัวตนของคุณนะนะคะ แปดถ้วย เนี่ยถึงคุณจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ว่าอกหักผิดหวังความรักนะคะเดินหนีจากความทุกข์ไป นะแต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะคุณก็แบบล้มแล้วลุกลุกแล้วล้มคือไม่ว่ากี่ครั้งคือเป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตน่ะไม่มีใครที่แบบว่าสามารถจะ ยังไงคะ เอาความทุกข์มาให้คุณได้นานน่ะคุณสามารถปลด ปลดปล่อยพลังงานความทุกข์ในตัวตนของคุณน่ะออกไปพลังงานลบๆอ่ะคุณก็จะไม่ให้อยู่กับมันอยู่กับคุณนานนะนะคะคือคุณจะออกไปแสวงหาสิ่งที่ดีสิ่งที่แบบ เปิดหูเปิดตาในโลกกว้างฉันจะไม่ยอมทนอยู่กับความทุกข์เก่าๆในสิ่งที่แบบว่า มืดมนทำให้ฉันทุกข์นะคะถึงความรักมันยังอยู่แต่คุณก็คิดว่า คือยังไงคะเหมือนฉันแบบว่าไปหาสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆดีกว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวตนของคุณนะคะที่คนเขามองเนาะ เก้าถ้วย เขาบอกว่าตอนเนี้ยคุณอะค่อนข้างที่จะดูดูแบบว่าดูดีมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วอะนะแต่ลึกๆแล้วเขาก็ดูว่าคุณยังเหงานะเก้าถ้วยมันก็เปรียบเสมือนว่าขาดอีกหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือ คุณอาจจะยังไม่เติมเต็มของคุณเต็มที่คนเขาบอกเขาดูแล้วเขาก็ว่าเอ๊ะ แสดงว่าในใจคุณหรือว่าคุณมีความสุขไหมกับปัจจุบันนี้อะนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอะคุณสร้างภาพหรือว่าคุณมีความสุขจริงหรือว่าเป็นตัวตนของที่แท้จริงของคุณคือบางครั้งอ่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะดูยากดูลำบากเขาเดาใจของคุณไม่ถูกนะคะเขามองคุณไม่ออก แต่ก็เป็นชีวิตที่น่าค้นหานะคะ น่าค้นหาน่าติดตามเพราะฉะนั้นถึงมีคนชอบมา สืบส่อง ในชีวิตคุณมากมายนะคะ คือสืบส่องแอบส่องแอบสืบอยากจะดูอยากจะแบบว่า ดูชีวิตคุณว่าเป็นยังไงคุณทำอะไรบ้างวันๆหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยเห็นไหมจริงด้วยไพ่เล่าต่อเนื่องเลย มีคนแอบทำอะไรลับหลังคุณก็เปรียบเสมือนว่ามีคนเขาแอบสืบแอบส่องเรื่องราวชีวิตของคุณว่าคุณน่ะ เป็นยังไงทำไมเศร้าทุกข์อาจจะอกหักผิดหวังในด้านความรักแต่ทำไมคุณก็ยังดูดีนั่งอยู่แบบเหมือนมีความสุขไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรเขาก็คิดว่าคุณน่ะสามารถเติมเต็มตัวเองได้ยังไงเขาก็อยากจะแบบ ตัวของคนที่เขาแอบสืบแอบส่องเขาก็อาจจะมีความทุกข์ก็ได้นะคะเขาก็อาจอยากจะมาถามคุณว่าเออคุณใช้วิธียังไงนะ ที่สามารถปลดเปลื้องตัวเองจากความทุกข์อันเนี้ยได้ทำยังไงเขาก็อยากจะทำแบบว่าตามคุณนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยก็เลยมีเห็นไหมมาย่องมามาแอบมาสืบมาส่องชีวิตของคุณ อัศวินถ้วยนะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่า โดดเด่นนะคะ ในวงสังคมวงวงที่คุณอยู่อะ วงการงานก็ได้นะคะ คือ คุณดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ไม่ไม่ใส่ใจอะไรก็แล้วแต่คุณคิดแต่ว่า คุณตั้งหน้าตั้งตาทำตัวเองให้มีความสุขทำงานเก็บเงินของคุณไป คุณในกรณีที่บุคคลที่ใดเข้ามาหาคุณนะนะคะ คุณก็ไม่ได้ว่าใส่ใจไม่ได้สนใจใคร คนเขาก็เลยแบบว่าไม่สามารถเดาใจคนคุณออก บางคนเขาอาจจะเข้าอยากจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ก็ไม่กล้า เพราะว่า เขาอาจจะรู้ว่าคุณเคยอกหักเสียใจมาผิดหวังมา แต่ตอนนี้คุณพร้อมไหมที่จะเปิดใจรับคนใหม่ไหม เขาไม่สามารถเดาใจของคุณได้นะคะ ไพ่อันนี้คือเกี่ยวกับความยุติธรรมนะคะ เนี่ย ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมาก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณเคยแบบ มันจะได้คำตอบอะคุณอาจจะ อย่างที่เราบอกแหละ คุณอาจจะเป็นคนดูเหมือนลักษณะสองบุคลิก คนเขาดูเดาใจคุณไม่ออกนะคะ บางครั้งคุณก็ แต่ลึกๆแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวตนสูง ถ้าสิ่งใดที่มันใช่ คุณก็จะตอบบอกว่าใช่ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะพูดออกไปตรงๆ ไม่มีการอ้อมค้อม บางครั้งคุณก็อาจจะดูเป็นเหมือนแบบ อัศวินถ้วย เหมือนเด็กค่อนข้างอ่อนโยน มีเมตตานะคะ แต่บางครั้งคุณก็เป็นคนที่ยุติธรรม เข้มแข็ง คือเขาไม่สามารถที่จะเดาใจคุณออกเลย คนที่อยู่รอบข้างคุณนะนะ แม้กระทั่งคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณเช่นกัน เขาเดาใจคุณไม่ออกว่า ใจคุณอะต้องการยังไง คุณเป็นคนยังไงกันแน่ แอบสืบแอบส่องมาเนิ่นนานก็ไม่สามารถที่จะ รู้ถึงจิตใจนิสัยตัวตนของคุณได้นะคะ ไพ่ ราชินีเหรียญ แต่เขาก็มองว่าลึกๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่มีความมั่นคงนะ อาจจะเป็นคนบางครั้งก็ทำอะไรแบบช้าๆ ตัดสินใจช้า ค่อนข้างรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนนะคะ คิดจะทำอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบ ผลีผามใช่ไหมคะ ค่อยๆแบบว่าพิจารณาไป เขาก็เลยแบบบางคนเขามีความเกรงใจคุณนะ ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบว่าเข้าหาจู่โจมคุณ หรือแม้กระทั่งคำพูดที่ จะเข้ามาคุยกับคุณน่ะ ถ้าทำให้คุณแบบ เหมือนยังไงคะ ไม่อาจจะไม่ถูกใจนะ ไอ้กรณีคนที่ คิดจะมาจีบหรือคิด อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะคุณรู้ว่า เขากลัวว่าคุณน่ะ กลัวคำพูดของคุณว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ กลัว ถ้าจริงๆแล้วถ้าเข้ามาด้วยความดีความจริงใจมันก็ไม่จำเป็นต้องกลัวจริงไหมคะ เนาะ อันนี้เราขอ <laughs> ออกความคิดเห็นสักนิดนึงนะคะ แต่หน้าไพ่มันบอกแบบนั้น เดอะเดมอันนี้ไพ่เกี่ยวกับเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือนแบบมีของดีของขลังในตัวเองเหรอ ในไพ่นี้มันเป็นภาษาเยอรมันแดมมากี้แบบ เหมือนทำนองว่าเป็นคนที่มีเวทมนต์มีคาถาเหรอทำไมอ่ะใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณทำไมคนต้องแบบตกตกหลุมรักคนคุณด้วยนะคะทำไมแบบว่าไม่ว่าคุณพูดอะไรก็ดูดีไปหมดทำไมแบบว่าอยากอยู่ใกล้คุณบางครั้งอะนะคะคนที่คุณเขาแอบรักคุณอะเขาคิดว่าคุณอะไปทำอะไรเขาแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะมันเป็นแบบ มันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวของคุณมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เกิดมามีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาคุณมาตลอดนะคะมันเป็นพรสวรรค์ของคุณ แล้วคุณก็เป็นคนจิตใจที่ดีอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ทีนี้ว่าคนแต่อย่างที่บอกแหละคนเขาดูคุณอาจจะว่าคุณเป็นสองบุคลิกเขาก็เลยไม่สามารถที่จะ เดาใจคุณออกว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่ เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าใช้เวทมนต์คาถาแม่มดอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมีคนแบบว่าเข้าใกล้คุณเยอะ มีแต่คนชอบคุณมีแต่คนอยากอยู่ใกล้คุณ นะคะ ก็ไม่เห็นจะต้องอะไรเลยทำความดีความดีก็จะเป็นสิ่งที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันไม่ได้มีอะไรเลย เนาะ The Hierophant นะคะเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ออกมาต่อเนื่องเลยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะคุณเป็นลูกรักแห่งจักรวาลถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วอะนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเข้ามาสามารถทำร้ายคุณได้อะนะคะเนี่ย เขาคนเขาก็ดูเขาก็บอกว่าอ่าคุณก็เป็นคนที่ชอบทำทำบุญอยู่ในศีลใน ในศีลในใน หมายถึงว่าไม่ไม่ผิดศีลอยู่ในศีลในทานนะนะคะทำบุญช่วยเหลือคนแต่เขาก็สงสัยว่าคุณน่ะทำออกมาจากใจจริงไหมเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณไหมหรือว่าคุณทำเพราะสร้างภาพหรือว่าเพราะว่าเสแสร้ง นะคะแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้เสแสร้งหรอกแต่คนที่เราหมายถึงว่าคนที่รอบข้างอ่ะที่เขาสงสัยแอบสงสัยในตัวของคุณอ่ะเขาคิดแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเราจะแนะนำนะคะก็ปล่อยเขานะคะเพื่อนถ้าเราเจอคนที่ คิด ถ้าเขาคิดก็ปล่อยเขาคิดไปเถอะเราก็เป็นตัวของเราให้ดีที่สุดนะคะทำความดี ตั้งมั่นในความดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะคะเราทำเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมคะคุณ เราก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะแต่ถ้าเราทำอะไรที่แบบว่า มันแบบ ยังไงคะเพื่อนในทางไม่ดีอะทางมืดอะมันก็ไม่จีรังกับเราหรอกค่ะมันอยู่ไม่จีรังสักวันหนึ่งมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะ แต่คนทุกคนน่ะมันสามารถทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นมันไม่มีใครหรอกค่ะที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เกิดมาแล้วบริสุทธิ์ผุดผ่องมันก็อาจจะมีแต่มันก็คงน้อยอะนะคะ เนาะที่ทั้งชีวิตจะไม่เคยทำผิดอะไรมันมีค่ะมีอันนี้เปรียบเสมือน คือ ตามที่ครูบาอาจารย์เราสั่งสอนมานะคะท่านก็บอกว่า ท่านก็เคยทำผิดนะคะแต่พอมารู้ถึงศึกษา ใฝ่หาความรู้พระธรรมนะคะท่านก็ไม่กลับไปทำอีกนะคะแล้วก็ปฏิบัติตนตั้งมั่นในความดีตลอดไปท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีคนหมายถึงอ่ะก็มาเป็นครูบาอาจารย์ของเราใช่ไหมคะ เนาะเราเปรียบเทียบ เราไม่ขอเอ่ยนามนะคะ เราหมายถึง พระเกจิอาจารย์หรือทุก ทุกๆพระองค์ทุกๆท่านที่ท่าน แบบว่า ขึ้นไปอยู่เบื้องบนแล้วอยู่พระนิพพานอยู่สวรรค์ก็แล้วแต่นะคะคือท่านก็สอนมา ให้ทุกคนตั้งมั่นในการทำความดีใช่ไหมคะ เนาะเนี่ยเราก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมในความดีของคุณอ่ะคุณประสบความสำเร็จถ้าบุคคลรอบข้าง เขาจะมองยังไงเขาจะคิดว่าคุณเป็นยังไงคุณไม่จะไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ตัวหรือไงเริ่มต้นที่เราดูแล้วนะคุณฝ่าฟันอุปสรรคคุณอาจจะ ไม่อยากให้ใครเข้าใจคุณผิดเพราะคุณเป็นคนดีคุณอยากให้คนเข้าใจว่าคุณเป็นแบบนี้แต่พอมานานขึ้นคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณปล่อยวางใครจะมองยังไงใครจะว่าคุณยังไงก็ช่างคุณไม่สนใจคุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไปถึงความรักจบลงจะมีความทุกข์คุณก็ไม่ได้สนคุณก็สามารถเดินออกมาจากความรักนั้นได้ด้วย ความเข้มแข็งอันเนี้ย ที่บุคคลคน คนเขารอบข้างที่เขาเห็นว่าคุณเป็นแบบนี้เขาก็เลยอยากเอาเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะแม้กระทั่งคนที่เขาแอบรักคุณอ่ะเขาก็ยังชื่นชมในตัวตนของคุณนะ เนี่ยแหละค่ะความดี ความที่เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ทำให้ใครมีความทุกข์ นะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จเนาะ คือ เดินออกมาจากความทุกข์เดินออกมาเถอะค่ะเพื่อนมันไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้นานหรอกความทุกข์อะ ถ้าเราสามารถเข้มแข็งก็ไม่มีใครทำร้ายจิตใจเราได้เหมือนอย่างที่ เอ่อ ที่เราเคยบอกว่า ถ้าเรามีความทุกข์นะ แล้วเรายังหมกมุ่นอยู่ในความทุกข์ มันก็เราก็อยู่ในวังวนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราฮึด ขึ้นมา มารักตัวเอง มาใส่ใจตัวเองอะนะ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น มันใช้เวลาหน่อย แต่มันก็จะ ชำระล้างจิตใจ ชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป ห้าคทา เห็นไหมคะ เนี่ย คุณเหนื่อย คุณหนักนะ คนเขาก็ดูว่าคุณน่ะต่อสู้ สู้ยิบตาเลย ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆ คุณน่ะสามารถเอาอยู่ เป็นไปได้ยังไง เขาคิดว่าคนแบบนี้มีอยู่ด้วย มีอีกเหรอในโลกใบนี้ ดูดี ขยันทำงานเก่ง สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์นะคะ ทั้งด้านความรักบางครั้งอาจจะเสียใจ แต่คุณก็ยังเฉย ยังอยู่นิ่ง หรือใครที่มากลั่นแกล้ง คิดไม่ดีกับคุณ ทำอะไรไม่ดีกับคุณ คุณก็ยังแบบอยู่ได้เหมือนแบบเฉย คือแบบในใจคุณคิดยังไงเขาก็คงไม่สามารถจะรู้ได้หรอกนะคะ แต่ ลึกๆแล้วอะนะ คือเขาคิดว่าคุณเก่งอะ เก่งมากๆเลย เนี่ย บาง บางคนเขาก็คิดว่าคุณน่ะ อาจจะปิดตาไม่ยอมเดินออกมาจากความทุกข์นะ ยังอยู่ยืนอยู่กับที่ แต่เป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงแบบว่ายัง ยังไม่ไปไหน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในใจคุณน่ะ มันได้จบไปแล้ว มันตายไปแล้ว ตายไปแล้วในที่นี้หมายถึงว่าคุณ คือคุณละความทุกข์ออกจากจิตใจอะนะคะ กลายมาเป็นเก้าเหรียญ ตอนนี้คุณมีความสุข คุณอยู่กับ หน้าที่การงานของคุณ คุณอยู่กับสิ่งที่คุณรัก คุณอยู่กับ บางท่านอาจจะชอบธรรมชาติ ชอบอ่านหนังสือ ชอบศึกษาหาความรู้ มันเป็นทางออกที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ผู้คนรอบข้างเขาก็เลยมองว่า โอ้ มัน คุณเป็นบุคคลที่ดูแล้วเป็นบุคคลตัวอย่างที่แบบว่าน่าทำตามอะนะคะ คือเขา มันเป็นบุคคลที่ค่อนข้างหายากอะเนาะ ที่สามารถแบบว่าพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานสักกี่ครั้ง คุณก็ยังแบบว่า ไปได้ไปต่อ เออ ฉันไม่ย่อท้อ ฉันล้มได้ ฉันก็ลุกได้ ฉันเจ็บได้ ฉันก็เอาพลาสเตอร์แปะแผลของฉันเอง มันจะมีร้องไห้บ้าง มันก็ไม่เห็นเป็นไร จริงไหมคะคุณ ถ้าเราเปรียบเทียบเสมือนแบบ เอายังไงคะ เปรียบเสมือนท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าที่กว้างมหาศาลใช่ไหมคะ ไพศาล แต่ท้องฟ้าน่ะคุณรู้ไหมว่าเขารับสิ่งมลภาวะพิษทุกอย่างแบบจากโลกน่ะขึ้นไป ใช่ไหมคะ ไปก่อข้างบน รวมตัวกันสิ่งที่แบบว่าสกปรกทุกอย่างบนพื้นแผ่นดินน่ะขึ้นไป มันก็รวมตัวเป็นฝนใช่ไหมคะ หมายถึงอากาศอะไรก็แล้วแต่อันนี้พวก เคมีทั้งอย่างเราเราก็ไม่ค่อยเก่งนะ แต่เราเปรียบเปรียบเฉยๆนะคะ พอก่อตัวเสร็จปุ๊บ มันหนักขึ้น มันรวมตัวหนักขึ้น มันก็เป็นฝนตกลงมาใช่ไหมคะ พอฝนตกลงมา ปุ๊บท้องฟ้าก็สว่างโล่งใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเราถ้าวันใดที่มันหนักมันทุกข์มันก็มีบ้างน้ำตาไหลร้องไห้ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนร้องไปคุณไม่ต้องอายร้องไปเลยปลดปล่อยพอร้องไปปลดปล่อยพลังงานไม่ดีใช่ไหมคะเสร็จอีกวันนึงมันก็เป็นเหมือนฟ้าหลังฝนเหมือนท้องฟ้าที่สว่างกระจ่าง แสงพระอาทิตย์แสงแดดขึ้น สวยสดงดงามคุณก็เคยเห็นใช่ไหมคะเมื่อกี้มืดฟ้ามัวดิน พอฝนตกแป๊บเดียวสว่างสดใสเนี่ยเขาเปรียบเสมือนเขาเห็นคุณเป็นแบบนั้นเขาถึงทึ่งในตัวคุณว่าคุณนี่เก่งเยี่ยม ไม่มีใครเหมือนคุณ นะคะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างหายาก ที่มันมันสามารถจะแบบว่า เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองอะได้แบบว่าเก่งอะ รวดเร็ว นะคะ มันเป็นพลังงานที่ที่ดีมากเลยนะวันนี้ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยที่บุคคลเขามองคุณอะถึงเขาจะสับสนงงงวยในตัวตนของคุณแต่มันก็เป็นพลังงานที่ดีอะนะคะ ไพ่หมายเลขยี่สิบห้าเนี่ยคุณเปรียบเสมือนเพชรเหมือนแหวนเพชรวงเนี้ยเห็นไหมคะเป็นแหวนเพชรที่แบบสวยสดงดงามเป็นสิ่งหายากเป็นของที่มีคุณค่าเลอค่านะคะเป็นของที่แบบว่า สามารถจับต้องได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะแบบว่า ยังไงคะมีได้ทุกคนใช่ไหมคะ เนาะมันเป็นสิ่งที่สวยสดงดงามคุณค่า เลอค่ามากนะคะ หมายเลขห้าเปรียบเสมือนต้นไม้เห็นไหมคะถึงจะอยู่ในความมืดแค่มีแสงพระจันทร์ก็สอดส่องมาเห็นไหมก็เห็น สะท้อนแสงสีของคุณน่ะเห็นไหมคะเปล่งประกายนะคะคือสวยสดงดงามแม้กระทั่งความมืดก็ไม่สามารถทำทำลายคุณได้อะคุณเปล่งเปล่งแสงเปล่งรัศมี ในตัวตนของคุณออกมาให้บุคคลรอบข้างได้เห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหนแบบ ไม่มีใครเหมือนคุณนะคะแล้วก็ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนคุณคุณไม่ได้เสแสร้งคุณไม่ได้ปรุงแต่งแต่คุณเป็นของคุณแบบนี้มาเองตั้งแต่ธรรมชาติโดยธรรมชาติของคุณคนเรานะคะถ้าเสแสร้งปรุงแต่งสักวันหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถ คือไงคะ มันก็ต้องเผยธาตุแท้ของตัวตนจริงไหมคะเพื่อนเนาะอันนี้เรายกตัวอย่างของเรานะคะเคยมีคนบอกเราว่า อืมเราเราก็ไม่ได้หมายถึงว่าดีอันนี้ยกตัวอย่างมีคนเคยเป็นเป็นพี่ที่เคยแบบรู้จักนะคะเขามาทำบุญด้วยกันเขาบอกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ ทำไมน้องเรียบร้อยจังเลยท่านั่งท่าอะไร แล้วเขาก็เห็นมานานเขาก็บอกแสดงว่าน้องก็เป็นคนเรียบร้อยนะแต่ดูบุคลิกด้านหนึ่งก็เหมือนเป็นคนที่แบบพูดตรงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมแสดงว่าน้องต้องเป็นคนเรียบร้อยจริงๆลึกๆเพราะไม่สามารถที่จะเสแสร้ง ได้ เออเราก็ขอบคุณเขาอะนะคะเราก็เลยบอกพี่ใครมันจะเสแสร้งคะ เป็นมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่ใช่ว่าเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้จะแบบว่าเออ จะแบบว่าไม่มีการแบบไงคะ แบบต่อสู้บ้างเลยเหรอคำว่าต่อสู้นี่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจะโดนให้กระทำฝ่ายเดียวใช่ไหมคะเออแต่เราก็ให้คนได้รับรู้ว่าเออได้รับพลังงานดีๆไปนะคือให้เขาได้รู้บ้างว่าไม่ใช่ว่าคนที่เรียบร้อยแล้วคุณน่ะจะไปแบบว่าข่มเหงเขาได้อันนี้เรายกตัวอย่างนะคะเราเพียงต้องการให้เพื่อนฮึด สู้และได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งที่ดีๆนะคะ ไพ่หมายเลขใบสิบห้านะคะเนี่ยหมีตัวนี้เห็นไหมอยู่ขั้วโลกขั้วโลกเหนือ เห็นไหมมีหิมะที่เป็นเกล็ดสวยแล้วบนหิมะเนี่ยยังมีดอกไม้ขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงอะเพื่อนเปรียบเสมือนว่าเป็นสิ่งของที่หายากนะคะโคโลขั้วโลกเหนือหนาวเหน็บแต่มีดอกไม้ขึ้นน่ะ คุณเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่ใครเห็นแล้วก็แบบทึ่ง เป็นบุคคลตัวอย่างที่ว่า อืมน่าเอาอย่างน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมันเป็นพลังงานที่ดีๆมากเลยนะคะ โอเคนะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะรักษาตัวตนรักษากายใจนะคะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันในวิดีโอ ถัดไปนะคะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะรักนะคะบ๊ายบาย